สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเที่ยวจะพาพี่น้องไปเที่ยวชมเกาะดอนมดแดง เมืองเก่าของอุบลราชธานี กว่า สองร้อยสี่สิบ ปีนะครับ ที่บ้านแคน ตำบลดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่คือเส้นทางนะครับข้ามสะพานมูลน้อย เพราะว่าจะมี ลักษณะเป็นแบบเกาะที่มีลำน้ำมูล ไหล นะครับโค้งก่อนที่จะไปบรรจบกัน ทำให้บริเวณตรงกลางกลายเป็นเกาะนั่นคือเกาะดอนมดแดง ซึ่งจะมีศาล เจ้าพ่อคำผงหรือว่าพระพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ ซึ่งเป็นพ่อเมืองคนแรกของอุบลราชธานีครับ หลังจากเพิ่น มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการนำ พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งนะครับ ประกอบไปด้วยพระวอพระตา และก็คณะ ของท้าว คำผงนะครับได้หนี ออกจากข้าศึกก่อนจะมาตั้งรกรากอยู่ บริเวณเกาะดอนมดแดงนะครับ ซึ่ง เป็นยุทธศาสตร์ป้องกัน อริราชศัตรูได้ ก็เลยพาพี่น้องเข้ามาชม สถานที่ทางประวัติศาสตร์ของเมืองอุบลราชธานีครับ นี่คือเส้นทาง เข้าไปยัง ศาลเจ้าพ่อคำผง หรือว่าศาลท้าวคำผง พระปทุมวรราชสุริยวงศ์นะครับ นี่นะครับ สถานที่บริเวณนี้คือดอนมดแดงเกาะดอนมดแดงแล้วครับพี่น้อง ทางหน่วยงานราชการก็ มาสร้างสถานที่เพื่อระลึกถึง นะครับ เมืองเก่าแก่ของอุบลราชธานีคือเส้นทางตรงไปยังเกาะดอนมดแดง และก็ศาลเจ้าคำผงครับ นี่คือเส้นทางในการเดินทางเข้าไปครับ แต่ว่าด้วยเนื่องจาก สาเหตุ จากอุปสรรคของการเดินทางครับพี่น้องออกจากถนน คอนกรีตต่อจากถนนคอนกรีตก็เป็นบ่แม่นลูกรังล่ะครับ เป็นทาง แบบพื้นธรรมดามีน้ำกัดเซาะต่างๆ มหายศพาเที่ยวก็เลยเข้าไปบ่ได้ นะครับ กลัวรถมีปัญหาของการเดินทางออกมาไม่ได้ อาจจะติดอยู่ในเกาะดอนมดแดงก็เลย บ่สามารถเข้าไปถ่ายสถานที่หรือว่าศาล เจ้าคำผงได้นะครับ ก็เลยมานำเสนอบริเวณที่อยู่ในดอนมดแดงนะครับ ลำน้ำมูลซึ่งเป็นลำน้ำสาขาหลักของลำมูลใหญ่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้มหายศพาเที่ยวครับพี่น้องมื้อนี้นำเสนอนะครับบริเวณที่เป็นเกาะดอนมดแดงนะครับ เป็นเมืองเก่าของอุบลราชธานี ขอบคุณและสวัสดีครับ